อิมต้องการสังหารหรือครอบครองในตัวของลูฟี่ทำลายล้างจอยบอยคนใหม่ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าสำหรับเรื่องราวของวันพีชในตอนนี้ก็นับได้ว่านะครับเป็นเรื่องราวที่ช่วงท้ายแล้วนะครับเขานับว่าเป็นภาคสุดท้ายของวันพีชแต่ย้ำว่าไอ้ภาคสุดท้ายนี้นะครับก็ยังเหลืออีกหลายเกาะนี่แหละที่ให้พวกเรานั้นได้รับชมแต่ก็นั่นแหละครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากกว่าคือการที่ลูฟี่นั้นที่ในตอนนี้นะครับแฟนวันพีชนั้นก็คงจะพอรู้แล้วแหละว่าเขาครอบครองพลังผลปีศาจเทพนิกะเป็นจอยบอยคนใหม่ตูขั้วตรงข้ามของอิมนะครับที่สามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับอิมได้นะครับพร้อมกับปริศนาว่าทำไมการเขานั้นถึงพ่ายแพ้ซึ่งการที่ลูฟี่นั้นครอบครองพลังผลปีศาจเทพนิกะอยู่ในตอนนี้ก็นับได้ว่าเป็นศัตรูโดยตรงต่ออิมแต่นะครับด้วยการเปิดตัวมาแล้วกันว่ามันมีตัวละครอย่างเดวิโจนนะและนะครับก็มีนะครับเจตจำนงของเดวิโจนที่ผ่านสายเลือดเข้ามานะครับอย่างหนวดดำในปัจจุบันนี้จึงทำให้ในตัวของลูฟี่นั้นนะครับนอกเหนือแต่ว่าอิมนั้นต้องการสังหารในตัวของเขาบางทีแล้วก็อยากจะได้ตัวของลูฟี่ไว้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อิมนั้นจะได้ประโยชน์ที่สุดนะครับจากจอยบอยบุคคลที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์อันใกล้นี้วันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันนะครับความแข็งแกร่งของลูฟี่ในตอนนี้และในอนาคตที่เขานั้นจะเป็นศัตรูที่สำคัญเลยละในการต่อกรกับอิมอย่างแรกเลยผมบอกก่อนว่านะครับในตอนนี้พลังของลูฟี่ในฐานะเทพนิกะของเขานั้นผมกล้าพูดเลยว่านะครับต่อให้พลังผลปีศาจตื่นขึ้นเป็นร่างเกียร์5ยังไม่ได้เสี้ยวละกันที่สามารถต่อกรในตัวของอิมได้นะครับเพราะว่าอิมนั้นโอ้โหก็เป็นระดับที่มันเหนือกว่าจริงๆเป็นสิ่งหนึ่งที่แฟนวันพีชนั้นก็น่าจะยอมรับกันเยอะแล้วล่ะในตอนนี้นะครับกับเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่โรเจอร์กราฟร็อกดีซีเบคหรือใครก็แล้วแต่นั้นพยายามต่อสู้พยายามรุมพยายามจะทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็ไม่สามารถสะกิดในตัวของอิมได้นี่ขนาดอิมนั้นนะครับมาฝังในร่างผู้เฒ่าแซทเทิลด้วยนะในการต่อสู้ครั้งนั้นยังไม่ใช่เป็นอิมนะครับร่างตัวเต็มๆของพี่แกยังโหดระดับนั้นเลยนะครับจึงทำให้นะครับจะบอกว่าลูฟี่ในตอนเนี้ยสามารถชนะในตัวของอิมได้ผมว่าผมก็อาจจะโกหกทุกคนไปนะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วมันยังไม่สามารถทำในสิ่งนั้นได้แต่แล้วทำไมหลายคนคงสงสัยว่าแล้วทำไมล่ะอิมถึงต้องหวาดกลัวในตัวของลูฟี่ด้วยหวาดกลัวในตัวของจอยบอยผมอยากจะพูดว่ากลัวลูฟี่นะแต่เป็นกลัวนิวจอยบอยคนใหม่ดีกว่าผมว่าหลักๆแล้วนะครับด้วยหน้าประวัติศาสตร์และการอิมนั้นเคยเกือบนะครับพ่ายแพ้ต่อจอยบอยมาแล้วหรือเคยถูกจอยบอยนั้นความแข็งแกร่งนะครับที่อิมนั้นก็น่าจะหวาดกลัวในความแข็งแกร่งของเฮียแกนะครับขนาดนะครับมีเพียงแค่ฮาคิราชันผ่านเชือกของเอเมดมาอิมนั้นนะครับก็แทบเยี่ยวแตกอยู่แล้วล่ะนะครับกับพลังที่ทรงพลังสุดๆเลยของทางด้านจอยบอยแต่สิ่งที่อิมกลัวในตัวของลูฟี่นั้นผมมั่นใจว่ามันไม่ได้เป็นการกลัวในตอนนี้แต่มันจะเป็นการกลัวในเรื่องอนาคตมากกว่านะครับกับการที่ลูฟี่นั้นนะครับถ้าสามารถถึงแก่นของพลังนะครับเทพนิกาตนเองได้อย่างแท้จริงตอนนั้นแหละลูฟี่นั้นน่าจะมีพลังในระดับนะครับที่สามารถต่อสู้กับอิมได้แต่ส่วนหนึ่งนะครับถ้าไปเจาะลึกนะครับในหน้าประวัติศาสตร์ของวันพีชที่มีการเปิดเผยมาผมว่าอิมนั้นไม่ได้หวาดกลัวนะครับในด้านพลังของลูฟี่เทพนิกะมากไปกว่านะครับความสามารถส่วนอื่นนะครับของเทพนิกะจอยบอยมากกว่าเพราะในหน้าประวัติศาสตร์นั้นจอยบอยเป็นบุคคลนะครับที่สามารถรวบรวมผู้คนในการร่วมต่อสู้ได้ จากภาพที่เราได้เห็นนะครับจากเอลบาฟนั่นแหละภาพประวัติศาสตร์ในการต่อสู้แต่ละครั้งจะไม่ได้มีเพียงแค่จอยบอยเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะต่อสู้แต่เขานั้นจะรวบรวมนะครับเหล่าเผ่าพันธุ์ต่างๆผู้คนต่างๆเข้าเอามาไว้ด้วยกันนะครับและนะครับมันจะมีเหตุการณ์ที่มีฮอกนั้นเนี่ยถึงในตัวลูฟี่นะครับว่าความน่ากลัวของลูฟี่นั้นมันไม่ใช่ตรงด้านพลังของลูฟี่แต่เป็นคนที่สามารถรวมผู้คนนั้นมาเข้ากับเขาได้ซึ่งนี่แหละผมว่าเป็น key หลักสุดๆเลยนะครับที่อาจารย์โอดานั้นได้แอบใบ้เอาไว้นะครับถึงความน่ากลัวของลูฟี่ที่เขานั้นสามารถพาผู้คนเนี่ยมารวมตัวมาช่วยเขาในการต่อสู้ในการโค่นล้มในตัวของอิมเพราะว่าจากหน้าประวัติศาสตร์แล้วนะครับมันก็คือเป็นการรวมตัวของใครต่อใครหลายต่อหลายคนใช่ไหมและมาต่อสู้ในตัวของอิมซึ่งนี่น่าจะเป็น point หลักที่สุดเลยที่อิมนั้นหวาดกลัวเพราะเขาก็น่าจะรู้ว่านะครับการที่คนทั้งโลกนั้นรวมตัวกันเพื่อต่อกรในตัวของเขาเพียงแค่คนเดียวจะเป็นศัตรูที่น่ากลัวยิ่งกว่าการต่อสู้กับคนคนเดียวเลยด้วยซ้ำและการที่นะครับมันมีการเล่าเรื่องราวผ่านหน้าประวัติศาสตร์นะครับว่ามีอาวุธโบราณเนี่ยที่ถูกส่งต่อกันมาอาวุธโบราณนี้ก็จะเป็น key หลักที่สำคัญด้วยเพราะผู้ที่คว้าอาวุธโบราณได้จะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของโลกเท่ากับว่าอาวุธโบราณนี้น่าจะเป็นอาวุธในการต่อสู้ที่แท้จริงซึ่งดูจากภาพรวมแล้วมันก็ดูดีนะเทพนิกะนั้นเทพแห่งการรวมทุกคนใช่ไหมเทพแห่งการปลดปล่อยนะครับซึ่งจะปลดปล่อยเหล่าทาสหรือผู้คนนั้นให้รวมตัวต่อสู้กับอำนาจมืดอย่างอิมแต่มันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะว่าแล้วทำไมการจอยบอยในยุคเก่านั้นถึงพ่ายแพ้ในตัวของอิมไปล่ะในเมื่อองค์ประกอบมันก็ดูครบนะมีเทพนิกะนะครับในตัวของจอยบอยคนเก่ามีเหล่านะครับเผ่าพันธุ์ต่างๆในการรวมตัวในการช่วยนะครับในการต่อสู้แล้วก็มีอาวุธโบราณในการโจมตีอีกแต่ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดเลยผมว่าน่าจะเป็นส่วนของท่าโดมิริเวอร์ซี่ของอิมนั่นแหละที่อิมนั้นสามารถเปลี่ยนคนนะครับให้กลายเป็นปีศาจได้ซึ่งจุดนี้น่าจะเป็นจุดผิดพลาดของจอยบอยในตอนนั้นเพราะว่ามันจะมีประโยคหนึ่งที่จอยบอยนั้นได้ขอโทษเจ้าหญิงมนุษย์เงือกนะครับที่ไม่สามารถทำตามสัญญาได้อาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้นี่แหละที่เขานั้นนะครับถูกควบคุมและนะครับเป็นผู้ที่ทำลายโลกนะครับแทนที่จะจัดการในตัวของอิมในตอนนั้นนะครับและก็มันจะมีจากประวัติศาสตร์และการของเอลบาฟที่มีการระบุเอาไว้นะครับว่าทางด้านของเทพนิกะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องน่าสนใจอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์เพราะว่าในประวัติศาสตร์ของเอลบาฟนั้นมันก็จะมองทั้งสองรูปแบบนะครับในมุมนึงจะมองว่าเทพนิกะนั้นเป็นเทพแห่งการปลดปล่อยแต่อีกมุมนึงในประวัติศาสตร์นั้นก็จะบอกว่าเทพนิกะนั้นนะครับเป็นปีศาจร้ายในการต่อสู้ซึ่งนี่แหละผมว่าค่อนข้างลงล็อกเลยคือทางด้านของจอยบอยคนเก่าที่เป็นเทพนิกะนั้นน่าจะเคยถูกอิมควบคุมและก็จัดการนะครับผู้คนในยุคสมัยนั้นเลยทำให้ผู้คนในยุคสมัยนั้นเข้าใจผิดคิดว่านะครับเทพนิกะเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ทำลายนะครับเหมือนกับว่าทุกคนเข้าใจในตัวของร็อกผิดว่าร็อกนั้นเป็นปีศาจในการจัดการผู้คนนะครับเป็นโจรสลัดที่เลวร้ายเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับจอยบอยนะครับมันก็คงเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกส่งต่อมาจึงทำให้นะครับจอยบอยในตอนนั้นอาจจะถูกกำจัดนั่นแหละก็คือพ่ายแพ้ไปและด้วยนะครับช่วงชีวิตสุดท้ายของเขา คงฝากเจตจำนงนี้เอาไว้นะครับให้ผู้คนนั้นสานต่อผ่านเจตจำนงของดี แล้วก็เป็นที่มาที่ไปนะครับที่ในตอนเนี้ยพลังผลปีศาจเทพนิกะอยู่ในมือของลูฟี่และเจตจำนงนี้ก็ถูกใส่ส่งต่อมานะครับสู่ในตัวของลูฟี่นี่แหละที่จะเป็นเทพแห่งการปลดปล่อยและประเด็นที่น่าสนใจเลยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ลูฟี่ไงที่จะเป็นผู้ต่อกรกับอิมเพราะว่ามันดันมีนะครับเจตจำนงของเดวี่โจนอีกนะครับซึ่งเป็นเจตจำนงเนี่ยที่จะต่อสู้กับอิมแต่ในฐานะผู้ที่ต้องการครองโลกนะครับแตกต่างนะจากเทพนิกะผู้ที่ต้องการปลดปล่อยมันเลยเป็นจุดที่น่าสนใจว่าทำไมอิมนั้นถึงอยากจัดการในตัวของลูฟี่เหลือเกินแต่อีกแง่มุมนึงผมก็มองว่าบางทีแล้วอิมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยากสังหารในตัวของลูฟี่แต่อยากจะใช้ลูฟี่นั้นเป็นเกมของตนเองนะครับคือเคยทำสำเร็จแล้วไงที่ทำให้จอยบอยนั้นกลายเป็นปีศาจก็จะใช้จุดนี้ในการทำลูฟี่ให้กลายเป็นปีศาจและเขานั้นจะเป็นฝ่ายที่ชนะโดยผ่านการใช้มือนะครับหรือว่าใช้เนี่ยในตัวของลูฟี่ในการทำลายโลกนี้แทนตามคำทำนายของมาดามเชอรี่ว่าลูฟี่จะเป็นผู้ทำลายเกาะมนุษย์เงือกบางทีแล้วนี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมคำทำนายถึงเป็นแบบนั้นคือลูฟี่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างแต่ลูฟี่นั้นจะเป็นบุคคลที่สามารถขัดขืนนะครับในพลังโดมิริเวอร์ซี่ของอิมได้คือง่ายๆนะครับด้วยพลังเทพนิกาเนี่ยมันสามารถทำได้นั่นแหละแต่มันไม่ได้แบบว่าลูฟี่ทำได้เลยในตอนนี้เพียงแค่เขานั้นต้องปลดล็อกตัวเองไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังที่เหนือไปกว่านี้หรือว่ายังไงในแง่จิตใจของตนเองซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆมันก็ค่อนข้างลงล็อกเลยนะครับว่าทำไมกันนั้นอิมถึงอยากได้ตัวลูฟี่เหลือเกินนะครับไม่รู้ว่าอยากได้ในฐานะต้องการสังหารเลยหรือเปล่าคือมันก็สามารถสังหารได้หากอิมนั้นต้องการตัดตอนไปเลยนะครับในช่วงเวลาที่ไม่มีคนตระกูลเดวี่ไงแต่พอช่วงเวลานี้มีคนตระกูลเดวี่อย่างหนวดดำอีกนะครับบางทีแล้วก็ยืมมือลูฟี่ในการจัดการหรือสังหารไปเลยก็ได้ในตัวของลูฟี่แล้วก็ไปจัดการในตัวของเดวี่โจนต่อซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนี่ก็คือจะเป็นสิ่งสำคัญเลยเป็นขวากหนามนะครับที่ลูฟี่จะต้องเจอในอนาคตในฐานะที่เขานั้นเป็นเทพนิกาเทพแห่งการปลดปล่อยและมันจะจบในยุคสมัยของเขาในมหาสงครามครั้งสุดท้ายที่เขานี่แหละจะเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับที่ทำให้โลกวันพีชนั้นกลับมาสงบสุขเหมือนเดิมไม่มีใครเป็นผู้ปกครองโลกที่แท้จริงทุกคนนั้นเป็นอิสระนะครับตามคอนเซปต์เทพนิกะเลยและทุกคนเห็นบ้างครับคิดว่าจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับและอิมนั้นอยากจะสังหารในตัวของลูฟี่หรือเปล่าผมว่าคำตอบทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจะเป็นคำตอบที่เรานั้นได้รับรู้ผ่านภาคเอลบาฟนั่นแหละเพราะว่าอิมนั้นมาเองเลยนะครับคงได้รับรู้แล้วว่าอิมนั้นหวังอะไรต้องการอะไรในท้ายที่สุดแล้วอาจจะเกิดความบรรลัยมากกว่าเดิมก็ได้ใครจะไปรู้นะครับทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับและรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีชก็คอมเมนต์มาได้จัดให้ตามคำขอแน่นอนสำหรับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยล่ะ